วัสดีอาจารย์และเพื่อนๆนะคะ กลุ่ม ห้า นะคะ ขอนำเสนอแผ่นยาง Upcycling เพื่อสุขภาพจากยางรถยนต์เก่า Cockpit Mix and Match นะคะ สำหรับหัวข้อแรกค่ะ บทสรุปผู้บริหารนะคะ ยางรถยนต์เก่านะคะ กลายเป็นปัญหาขยะเพิ่มขึ้นทุกๆปีนะคะ ประมาณ สี่แสนแปดหมื่นหนึ่งพัน ตันนะคะ แต่เราสามารถนำมาผลิตเป็น Upcycling Product นะคะ แผ่นยางเพื่อสุขภาพ Mix and Match เพื่อเพิ่มมูลค่าได้ค่ะ กลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ คือวัยทำงานในกลุ่มอาชีพที่ต้องยืนหรือว่าเดินเป็นเวลานานๆค่ะ โดยเราจะจำหน่ายผ่าน สอง ช่องทางก็คือ บี ทู บี และ บี ทู ซี ค่ะ กลยุทธ์ตลาด Push and Pull นะคะ เราจะทำการโฆษณาเพื่อเปิดตัวสินค้าทั้งออฟไลน์และออนไลน์ค่ะ จัดงานเปิดตัวสินค้าและ brand ambassador ค่ะ รีวิวสินค้าโดย Influencer และ YouTuber จัดบูธทดลองสินค้า จัดโปรโมชั่น Mid Year Sale ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จัดแคมเปญทาง Facebook และ Instagram ของ Cockpit ค่ะ โดย budget นะคะจะอยู่ที่ สิบสองล้านหกแสนบาท เค พี ไอ ปี หกห้า นะคะคาดว่ามียอดขายที่ สามสิบหก ล้านบาท กำไรสุทธิ สองล้านหนึ่งแสนหกหมื่นบาทค่ะ สำหรับ ประวัติของ Cockpit นะคะ บริษัท Bridgestone นะคะ ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบ นะคะ โดยบริษัทตระหนักว่าลูกค้าต้องการสินค้าและการบริการที่มีคุณภาพจึงได้เปิดตัวศูนย์บริการยางรถยนต์ Cockpit ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ค่ะ และขยายสาขาผ่านระบบแฟรนไชส์ในปี เก้า สิบสอง ปีต่อมาก็ซื้อกิจการเครือข่ายปลีกของ แอค นะคะ จัดตั้งเป็นบริษัท Bridgestone เอ ที ซี ประเทศไทย จนปัจจุบันนะคะ ล่าสุดปี หกสาม ค่ะ ควบรวมเปลี่ยนศูนย์บริการของ แอค ทุกสาขาค่ะ เป็นของ Cockpit ทั้งหมด จำนวนทั้งสิ้น สามร้อยยี่สิบ สาขา พร้อมเปลี่ยนสโลแกนเป็นคุ้มครบไวอุ่นใจที่ Cockpit ค่ะ ยางรถยนต์เก่านะคะ ที่ผ่านการใช้งานแล้วเนี่ย จะต้องใช้ที่ฝังกลบหรือว่าเผาค่ะ ซึ่งวิธีเหล่านี้เนี่ยก็จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อสิ่งแวดล้อม การนำยางรถยนต์มาเป็น Upcycling Product เนี่ย จึงเป็นการช่วยยืดอายุยางรถนะคะ ให้เป็นขยะที่ช้าลง เพิ่มมูลค่า สามารถนำไปใช้ต่อได้ ถือเป็นสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ และคำนึงถึงความรับผิดชอบต่อสังคม จึงมีแนวคิดนำยางรถยนต์เก่านะคะ มาผลิตเป็นแผ่นยางเพื่อสุขภาพ Mix and Match ค่ะ สถานการณ์ทางการตลาดในปัจจุบันนะคะ ทั่วโลกเนี่ยมีการผลิตยางใหม่ประมาณ หนึ่งจุดห้า พันล้านวงต่อปีค่ะ ในขณะที่ไทยผลิตเอ่อมีปริมาณยางเก่าประมาณ สี่แสนแปดหมื่นพัน ตันต่อปี ส่วนของตลาดหากเทียบธุรกิจในกลุ่มผลิตภัณฑ์ยางอื่นๆแล้วค่ะ Bridgestone จะถือว่าเป็นผู้ประกอบการขนาดใหญ่ อัตราการขยายตัวของตลาดค่ะ อุตสาหกรรมยางของไทยค่ะ มีมูลค่าตลาดราว เจ็ดจุดห้า พันล้านบาท ตลาดส่งออกมีสัดส่วน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และส่วนแบ่งในตลาดอยู่ที่อันดับสองค่ะ รองจากเกาหลีใต้ ข้อมูลพฤติกรรมผู้บริโภคค่ะ เราจะใช้ข้อมูลของผู้ป่วยโรคกระดูกและกล้ามเนื้อ เฉพาะรายที่เกี่ยวข้องกับภาวะการทำงานค่ะ ข้อมูลผลิตภัณฑ์และกำไรสุทธินะคะ Mix and Match เนี่ย เกิดจากการนำยางรถยนต์เนี่ยค่ะไปบดกลายเป็นผงยาง จากนั้นก็เอามาอัดขึ้นรูปเป็นแผ่นยางเพื่อสุขภาพค่ะ โดยมีคุณสมบัติคือคงทน บรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อ ป้องกันการลื่น มีสารต้านแบคทีเรียนำมาฆ่าเชื้อได้ค่ะ ข้อมูลประเภทธุรกิจนะคะ กลุ่มผู้ผลิตเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ในไทยเนี่ยพบว่ามีรายได้รวมอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย ล้านบาท โดยเราเนี่ยจัดเป็นธุรกิจขนาดเล็กที่มีรายได้ไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาทต่อปีค่ะ กำไรสุทธิ Mix and Match ต่อหน่วยนะคะ อยู่ที่ ห้าร้อยสิบเจ็ด บาทค่ะ ข้อมูลสภาพการแข่งขันค่ะ โดยทางตรงเนี่ยเราจะดูกับผู้คู่แข่งที่เป็นผลิตแผ่นยางเหมือนกัน อย่างเช่น สยามฟลอริง คลีนเทคนะคะ ออริโคค่ะ ทางอ้อมจะเป็นบริษัทที่ผลิตแผ่นรองเท้า เช่น สกอร์ พายี หรือว่า เอ็กซ์ พี Pro ค่ะ สินค้า Mix and Match ของเรานะคะ จะจัดจำหน่ายอยู่ที่ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ ข้อมูลการจัดจำหน่ายนะคะ สองช่อง สองช่องทางของเราคือ Storytelling นะคะ ก็จะจัดจำหน่ายแบบ Modern Trade หรือว่า Specialty Store นะคะ ที่เน้นการขายเฉพาะอย่างนะคะ แล้วก็แบบ Non Storytelling หรือว่า Direct Marketing ที่เป็นช่องทางที่สะดวกมากๆ ลูกค้าสามารถรับดูสินค้าแล้วก็สั่งซื้อสินค้าผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ได้เลยค่ะ สภาพแวดล้อมมหภาคนะคะ เศรษฐกิจเนี่ยก็คือเราคาดว่าปี หกสี่ถึงหกห้า เนี่ย การจัดจำหน่ายเครื่องมือทางการแพทย์ในไทยจะเติบโต หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ ด้านการเมืองกฎหมายก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษี การส่งเสริมในแง่ผู้ผลิตเครื่องมือทางการแพทย์ ด้านสังคมเนี่ยไทยก็กำลังเผชิญกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง และผู้ป่วยจากอุบัติเหตุเนี่ยทำให้จึงเกิดความต้องการสินค้าทางการแพทย์มากขึ้นด้วยค่ะ ด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ การผลิตสินค้า Upcycling ก็เป็นการสนับสนุนแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน ด้านเทคโนโลยีนะคะ อนาคตก็จะมีการใช้วัสดุการแพทย์ที่ทำมาจากวัสดุรีไซเคิลมากขึ้นค่ะ ในแง่จุลภาคนะคะ ผู้ขายปัจจัยการผลิตเนี่ย เนื่องจากว่าเราบริษัทเนี่ยเป็นผู้ผลิตเอง แล้วก็ใช้วัสดุเหลือใช้จากการทำธุรกิจทำให้ลดความเสี่ยงด้านผู้ขายปัจจัยการผลิตได้ค่ะ คนกลางนะคะ ในทาง บี ทู ซี เนี่ยเราก็จะจำหน่ายผ่านช่องทาง Non Store Retailing นะคะ ส่วน บี ทู บี ก็เป็น Store Retailing ซึ่งคนกลางจะอยู่ใกล้กับผู้บริโภคมากขึ้นค่ะ ลูกค้าของเราก็คือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการยืนหรือว่าเดินเป็นเวลานานๆ หรือผู้ที่สนใจสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
ครับผมการวิเคราะห์ SWOT นะครับผมจุดแข็งนะครับต้นทุนวัตถุดิบนะครับของเรานะครับที่ถูกกว่ายางรถยนต์ยางรถยนต์เก่านะครับผมเป็น Upcycling Product ครับสินค้านะครับเพื่อสุขภาพนะครับบรรเทาอาการปวดเมื่อยนะครับป้องกันการลื่นครับมีคุณสมบัติ Anti Bacteria ครับมีความยืดหยุ่นสูงนะครับมีความคงทนอายุการใช้งานที่ยาวนานครับผมแบรนด์ที่แข็งแกร่งนะครับมีความน่าเชื่อถือครับราคาถูกกว่าสินค้านะครับเดียวกันในตลาดครับเป็นผู้นำนวัตกรรมการผลิตสินค้า Upcycling นะครับจากยางเก่าครับผมจุดอ่อนนะครับวัตถุดิบยางรถยนต์เก่าเนี่ยมาจากแหล่งเดียวครับคือศูนย์บริการ cockpit ของเรานะครับสินค้าใหม่นะครับมีส่วนแบ่งตลาด Market Share น้อยครับผมสินค้าใหม่เนี่ยครับใช้ต้นทุนสูงนะครับในการโปรโมทสินค้าครับ มีแผ่นรองรองเท้านะครับ สามารถนะครับเป็นสินค้าทดแทนในตลาดที่มีราคาถูกกว่าและสะดวกกว่านะครับ ใช้งานมากกว่าครับผม โอกาสนะครับ ผู้ที่ต้องยืนทำงานและมีปัญหาสุขภาพนะครับ และกล้ามเนื้อนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ ปีละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน รายครับผม ผู้ที่ทำงานในอาชีพปฏิบัติงานในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ที่ต้องยืนนะครับ เป็นเวลานาน มีจำนวน สามล้านหกแสน คนต่อปีครับ แผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนะครับ พัฒนาให้เป็นศูนย์กลางสุขภาพนานาชาตินะครับ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ บี โอ ไอ นะครับ สำนักคณะกรรมการนะครับ ส่งเสริมการลงทุนนะครับ สนับสนุนบริษัทผู้ผลิตนะครับ เครื่องมือแพทย์นะครับ ให้เข้ามาลงทุนในประเทศครับ บี ซี จี Model นะครับ มีแผนเร่งรัฐพัฒนานะครับ ขีดความสามารถด้านการสร้างนวัตกรรมอุปกรณ์ทางการแพทย์ครับผม อุปสรรคนะครับ นวัตกรรมใหม่นะครับ อาจจะมีคู่แข่งนะครับ ลอกเลียนแบบได้ครับผม เนื่องในปัจจุบันนะครับ สถานการณ์โควิดนะครับ ผู้บริโภคนะครับ ระมัดระวังการใช้จ่ายมากขึ้นครับ Cloud Magic นะครับผม กลยุทธ์เชิงรุกนะครับ เพิ่มกำลังการผลิตให้เพียงพอต่อความต้องการที่เพิ่มมากขึ้นในอนาคตครับ พัฒนาคุณสมบัติของสินค้าให้เหมาะสมกับผู้ใช้งานครับ กลยุทธ์ในการเชิงแก้ กลยุทธ์เชิงแก้ไขครับผม พัฒนาช่องทางในการประชาสัมพันธ์นะครับ และการขายให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อสร้างความได้เปรียบนะครับ ทางด้านการแข่งขันครับผม กลยุทธ์เชิงป้องกันนะครับ จดทะเบียนลิขสิทธิ์สินค้า Mix and Match ครับ ผูกขาดการซื้อยางเก่านะครับ จากร้านค้าหรือศูนย์บริการเปลี่ยนยางรายอื่นครับผม มีบัตรสมาชิกโปรโมชั่นนะครับ คูปองสะสมแต้ม คูปองส่วนลดต่างๆครับผม กลยุทธ์เชิงรับครับผม ออกแบบ Mix and Match นะครับ ให้ใช้งานได้หลากหลายมากขึ้นครับ โดยพัฒนาจากแผ่นยาง เป็นพื้นยางปูพื้น แต่ยังคงคุณสมบัติเดิมนะครับ ของสินค้าไว้ ซึ่งเป็นการเพิ่มกลุ่มเป้าหมายในส่วนของผู้ประกอบการครับ ถัดไปเลยครับผม
ครับการกำหนดวัตถุประสงค์ของแผนการตลาดนะครับผม ครับโดยเราจะแบ่งเป็นสองวัตถุประสงค์นะครับทางด้านการตลาดและด้านการเงินนะครับโดยในส่วนวัตถุประสงค์ของด้านการตลาดนะครับในปีสองห้าหกห้าเนี่ยเราจะทำยอดขายนะครับสามสิบหกล้านบาทนะครับและเพิ่มขึ้นปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีถัดไปนะครับแล้วก็ในส่วนวัตถุประสงค์ของการเงินนะครับในปีสองห้าหกห้าเนี่ยเราจะทำกำไรสุทธินะครับสองล้านสามแสนบาทนะครับคิดเป็น หกเปอร์เซ็นต์ นะครับและเพิ่มขึ้นปีละ สองเปอร์เซ็นต์ ในปีถัดไปนะครับ ครับกลยุทธ์ทางการตลาดนะครับผม ในส่วนของ เอส ที พี นะครับ segmentation นะครับเราจะแบ่งเป็นสองด้านนะครับด้านประชากรศาสตร์ครับและด้านพฤติกรรมศาสตร์นะครับโดยด้านประชากรศาสตร์เนี่ยเป็นอาชีพการทำงานนะครับที่มีลักษณะในกลุ่มของกลุ่มคนที่ยืนทำงานนะครับแล้วก็นั่งทำงานนะครับแล้วก็ด้านพฤติกรรมศาสตร์นะครับบุคคลที่ใส่ใจต่อสุขภาพแล้วก็ไม่ใส่ใจนะครับแล้วก็การใช้งานครับมากกว่าหนึ่งฟังก์ชันแล้วก็มีความนุ่มนวลก็คือมีฟังก์ชันเดียวนะครับโดยเราโฟกัส target group นะครับที่กลุ่มที่ยืนทำงานครับแล้วก็ใส่ใจสุขภาพครับแล้วก็ ใช้สินค้ามากกว่าหนึ่งฟังก์ชันนะครับ ครับในส่วนของด้าน positioning นะครับผมเราวางแกนทางด้านขวามือที่เป็นคู่แข่งทางตรงของเราครับใส่ใจสุขภาพนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันมากกว่าหนึ่งฟังก์ชันนะครับส่วนทางด้านซ้ายมือที่เป็นในส่วนของคู่แข่งเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวที่ใส่ใจสุขภาพครับแล้วก็ฟังก์ชันที่เป็นเน้นฟังก์ชันเดียวก็คือความนุ่มนะครับ อ่าไปสไลด์ถัดไปครับอ่าในกลยุทธ์ทางด้านอ่า Product นะครับชื่อสินค้าของเรานะครับสินค้าของเราก็คืออ่าแผ่นยางเพื่อสุขภาพนะครับ Mix and Match นะครับมากกว่าคำว่ามิตรหมายถึงอ่ามิตรนะครับมากกว่าคำว่ามิตรหมายถึงการต่อการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับแล้วก็ผู้ใช้งานนะครับ Mat นะครับหมายถึงพรมแล้วก็เสื่อนะครับทางด้าน พี โอ พี ที่เหมือนคู่แข่งนะครับเอ่อสินค้าเราเป็นสินค้าที่นุ่มสบายครับอ่าบรรเทาอาการเมื่อยจากการยืนครับมีปุ่มให้ยึดเกาะนะครับอ่าช่วยป้องกันการลื่นนะครับ พี โอ ดี ที่แตกต่างจากคู่แข่งนะครับสินค้าเราผลิตจากวัตถุดิบ Upcycling Product อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า Anti Bacteria นะครับสามารถใช้ในโรงพยาบาลหรือว่าอุตสาหกรรมโรงงานอุตสาหกรรมอาหารได้นะครับออกแบบตามสรีระลดความเครียดจากการยืนเพิ่มการไหลเวียนของโลหิตครับมีความทนทานมากกว่าพลาสติกที่เป็น พี วี ซี นะครับเพื่อตอกย้ำความเป็นสินค้า Mix and Match ของเรานะครับแบรนด์ Essence ของเรา Self Stand Still Eco นะครับสบายปลอดภัยใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมนะครับโดยลักษณะสินค้าของเรานะครับขนาดความกว้าง หกสิบ เซนติเมตรครับความยาว หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะครับน้ำหนักของเรา หนึ่งจุดห้า กิโล หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับมีปุ่มนุ่มช่วย ถ่ายเทน้ำหนักได้ดีครับและช่วยให้แผ่นยางนะครับ สุเพื่อสุขภาพติดยึดกับพื้นได้ดีเช่นกันนะครับโดยองค์ประกอบสำคัญโดยองค์ประกอบสำคัญของตัวสินค้านะครับก็ทำมาจากผงยางรถยนต์ ที่บดเป็นขนาดเล็กนะครับผม ครับในส่วนของกลยุทธ์ด้าน pricing นะครับผม การวิเคราะห์คู่แข่งนะครับเพื่อให้บริษัทสามารถสร้างการแข่งขันได้โดยบริษัทโดยบริษัทของเรานะครับไม่มีต้นทุนในการจัดซื้อวัตถุดิบของสินค้านะครับเนื่องจากบริษัทเป็นศูนย์การบริการเปลี่ยนยางรถยนต์นะครับสามารถกำหนดราคาได้เพื่อให้ผู้ซื้อนะครับ กลุ่มผู้บริโภคเนี่ยสามารถตั้งแต่ระดับปานกลางไปถึงระดับสูงนะครับแล้วก็เป็นสินค้าที่ได้คุณภาพที่ดีแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยครับโดยเรากำหนดราคาขายนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับต้นทุนต้นทุนต่อชิ้นของเราอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบสาม บาทครับแล้วก็กำไรขั้นต้นของสินค้าเราเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ห้าร้อยสิบเจ็ด บาทครับ ครับในส่วนของกลยุทธ์ ช่องทางการจำช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับด้วยสินค้า Mix and Match ของเรานะครับเป็นสินค้าใหม่นะครับที่เข้ามาในตลาดแล้วก็มีคู่แข่งทางตรงและก็ทางอ้อมนะครับโดยลักษณะของสินค้าของเรานะครับไม่ใช่สินค้าที่เป็น fast move ครับเป็นสินค้าที่ไม่ผู้บริโภคไม่คิดจะแสวงหาซื้อครับทั้งนี้นะครับเราจึงใช้กลยุทธ์ในส่วนของส่วนผสมทางการตลาดนะครับที่เป็น push and pull นะครับเข้ามาช่วยในช่องทางนะครับโดยเราจะแบ่งเป็นสองแคมเปญนะครับโดยแคมเปญที่หนึ่งนะครับเป็นในส่วนของออฟไลน์นะครับที่เป็นอ่า I'm Meet You Match นะครับ โดยกลยุทธ์ push strategy ของเรานะครับเราจะ กระจายสินค้าเข้าสู่ All Store ในส่วนของช่องทาง Modern Trade แล้วก็อ่า Specialist Store นะครับ โดยการอ่าให้ Margin ของเกี่ยวกับห้างแล้วก็ช่องทางจัดจำหน่ายนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ให้ rebate สะสมเพื่อดันสต็อกในการที่กระจายสินค้าในส่วนของ All Store ครับเพื่อให้ทางช่องทางการจำหน่ายเนี่ยรับภาระสต็อกไปนะครับ ก็คือเราจะให้ rebate สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าสั่งสินค้าของเรา หนึ่งพัน ชิ้นขึ้นไปนะครับ ในส่วนของ Pull Strategy นะครับอ่าโปรโมชั่นส่งเสริมการขายเนี่ยเราจะทำส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยต่อที่หนึ่งนะครับแบ่งส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และต่อที่สองนะครับซื้อสินค้าในช่องทางจัดจำหน่ายสินค้าใดก็ได้นะครับ หรือว่าไม่ใช่สินค้าของเราเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ โดยมูลค่าไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับ ส่วนต่อที่สามเนี่ยเราจะทำการอ่านำไปทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ นะครับผม แล้วก็เราจะมีการอ่าเข้าไปช่วยช่องทางการจำหน่ายครับมีการเปิดบูธนะครับเพื่อผลักดันสินค้าในแต่ละ store นั้นๆนะครับผม แล้วก็แนะนำจัดทำสื่อนะครับเพื่อบ่งบอกว่าสามารถหาซื้อสินค้าเราที่ store นี้นะครับผม แคมเปญที่สองนะครับอ่า Mix and Match แค่คลิกก็ match แล้วนะครับ โดยแคมเปญนี้นะครับเราจะทำในส่วนของออนไลน์นะครับ ก็คือ Push Strategy ครับเราจะกระจายสินค้าเข้าสู่แพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ โดยแบ่ง Margin ให้ทางแพลตฟอร์มเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Pull Strategy ของเรานะครับก็คือเราจะทำในส่วนของอ่าแบนเนอร์หน้าร้านให้สวยงามครับเพื่อที่ลูกค้าเข้าไปแล้วก็สามารถอ่า มี Impact ที่จะสามารถซื้อสินค้าได้นะครับ แล้วก็โปรโมชั่นส่งเสริมการขายครับก็คือเหมือนเราติดตามข่าวสารคลิกรับคูปอง หนึ่งร้อย บาทเพื่อไปซื้อสินค้าของเรานะครับ แล้วก็โปรโมชั่น Midnight Sale นะครับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โปรโมชั่น Special One Day นะครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง ก็ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไปสไลด์ถัดไปเลยครับ
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีค่ะ
ครับ ในส่วนของอันนี้โปรโมชั่นแบ่งจะเป็นใน สอง รูปแบบครับที่เป็น Store Retail แล้วก็ Non Store Retail นะครับ ก็คืออย่างเป็น Store Retail เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของช่องทาง Modern Trade แล้วก็ Specialist Store นะครับ แล้วก็อ่า Non Store Retail ก็จะเป็นในส่วนของช่องทางออนไลน์นะครับผม ครับในส่วนของโปรโมชั่นนะครับ Marketing Objective ของเรานะครับอ่าสร้างการรับรู้แนวคิดสินค้า Upcycling Product และแบรนด์นะครับ สร้างการสื่อสารและกระตุ้นให้เกิดอ่าความสนใจในการซื้อต่อกับสินค้านะครับ กระตุ้นให้เกิดการตัดสินใจซื้อและซื้อใช้อ่าแชร์จากประสบการณ์ในการใช้จริงครับ จากบุคคลที่มีชื่อเสียงและกลุ่มลูกค้าเองครับ สร้าง loyalty ต่อสินค้าและแบรนด์นะครับ โดยผ่านเครื่องมือ Marketing Communication ครับที่เป็น สาม เครื่องมือครับที่เป็น Advertising Sales Promotion แล้วก็ พี อาร์ นะครับ
ค่ะ ต่อไปจะเป็นการวิเคราะห์โปรแกรมทางการตลาดนะคะ ในธีม Know Me Try Me Belong with Me ค่ะ เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี โดยจะแบ่งออกเป็น สาม ระยะค่ะ คือระยะที่ หนึ่ง จะมาในธีม Know Me Meet and Match จะเป็นระยะของการสร้างการรับรู้ของลูกค้าใช้ระยะเวลาทั้งหมด สาม เดือนค่ะ โดยเริ่มจากการปล่อยแบนเนอร์สินค้าผ่านทางสื่อออนไลน์ทั้ง Facebook ไอ จี Twitter และ YouTube ค่ะ หลังจากนั้นเราจะปล่อย teaser ที่เพิ่มรายละเอียดของสินค้ามากกว่าในแบนเนอร์ค่ะ และตามมาด้วยแบนเนอร์ที่เสนอจุดเด่นของสินค้าผ่านทางสื่อออนไลน์ โดยในช่วงเวลาเดียวกันนั้นก็จะทำการปล่อยคลิปเปิดตัวสินค้า และติดป้ายโฆษณาบนสถานีรถไฟฟ้าสยามที่ศูนย์และศูนย์บริการ cockpit ทั่วประเทศค่ะ อีกทั้งยังได้มีการทำสปอตโฆษณาทางโทรทัศน์ ยี่สิบ วินาที และทำ story ในเพจของ cockpit และให้พนักงานของบริษัทช่วยแชร์ อีกทั้งยังจะจัดกิจกรรมเปิดตัวโดยมี brand ambassador คือพิมรี่พาย และส่งสินค้าให้กับอินฟลูเอนเซอร์หรือยูทูบเบอร์ในการทดลองใช้และรีวิวสินค้าผ่านทางสื่อออนไลน์ค่ะ ต่อไปจะเป็นระยะที่สองค่ะ จะมาในธีม Try Me Mix and Match เป็นระยะที่เน้นย้ำให้เกิดการจดจำค่ะ โดยในระยะนี้จะใช้เวลาทั้งหมด ห้า เดือน อ่าและจะมีกิจกรรมที่ต่อเนื่องจากระยะที่หนึ่งค่ะ แต่จะมีการเพิ่มป้ายโฆษณาบิลบอร์ดสินค้าในย่านชุมชนและห้างสรรพสินค้า มีการทำไวรัลวิดีโอคลิปเกี่ยวกับ Mix and Match ทางสื่อออนไลน์โดยอินฟลูเอนเซอร์หรือยูทูบเบอร์และติดแฮชแท็ก เพื่อและเพื่อเป็นการให้ขยายวงกว้างมากขึ้นจะมีการ tie-in สินค้าในละครทางโทรทัศน์ การจัดบูธแสดงสินค้าและจำหน่ายสินค้า อีกทั้งยังมีโปรโมชั่น Mid Year Sale ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมัครสมาชิกเพื่อรับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ และการจัดแคมเปญ ซี อาร์ ในร่วมกับโรงพยาบาลกรุงเทพในชื่อแคมเปญ Save Your Leg Make Every Day Relax คือซื้อสินค้า Mix and Match หนึ่งชิ้น ทางบริษัทจะจัด บริจาคให้กับโรงพยาบาล สิบ บาท เพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อมค่ะ และยังมีการจัดแคมเปญโดยโพสต์คลิปกิจกรรมสุดโปรดของคุณร่วมกับสินค้า Mix and Match ผ่านทาง Facebook หรือ Instagram เพื่อลุ้น
หมดเวลาค่ะ
ผู้โชคดีรับคูปองเงินสดมูลค่า ห้าร้อย บาทค่ะ อีกนิดนึงค่ะอาจารย์ และได้ทำ
หักคะแนนค่ะ
ซี เอส อาร์ ในแคมเปญยางเก่าแลกเครื่องใหม่ค่ะ ส่วนในระยะที่สามจะเป็นทีม Belong with Me Mix and Match ค่ะ จะใช้เวลาทั้งหมด สี่ เดือน เพิ่มการขายช่องทางผ่านทีวี Direct และไลฟ์สดกับพิมรี่พายค่ะ และใช้มี ซี เอส อาร์ ในแคมเปญมิตรต่อสิ่งแวดล้อม match ต่อสังคม อีกทั้งยังมีการออกแบบสินค้า Limited Limited ตามเทศกาลของโลกค่ะ จากการจากโปรแกรมทางการตลาดที่กล่าวมาข้างต้นสามารถนำมาสรุปเป็นตารางดำเนินงาน Gantt chart ได้ดังนี้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการประมาณการงบกำไรขาดทุนค่ะ
สไลด์สไลด์เลื่อนอืม
ค่ะ ประมาณการงบกำไรขาดทุนค่ะ ก็คือเป้าหมายทางการตลาดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย เราตั้งเป้าไว้ หกสิบห้า ล้านบาทค่ะ สไลด์ต่อไปเลยค่ะ ก็คือเราอ่ะต้องการยอดขายเพิ่มขึ้นจาก สามสิบหก ล้านบาทเนี่ย ในเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆปีอะค่ะ แล้วก็ต้องการ เอ่อ กำไรสุทธิเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ทุกๆปีค่ะ สไลด์ถัดไปเลยค่ะ ค่ะ ในจุดคุ้มทุนของเราอะค่ะ ก็คือที่ต้นทุนตัดกับยอดขายอะค่ะ ประมาณ สามล้านหกแสนบาทค่ะ โดยเราต้องผลิตประมาณ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้นค่ะ สไลด์ถัดไปเลยค่ะ การควบคุมผลการดำเนินงานทางการตลาดนะคะ ก็คือด้านการเงินเนี่ย เราต้อง ดูยอดขายรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ว่ากำไรหักต้นทุนสินค้าดำเนินการตลาดเนี่ยต้องไม่น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในด้านการตลาดเราต้องดูส่วนครองตลาด อัตราการเติบโตของยอดขาย ภาพลักษณ์ของสินค้า ดัชนีชี้วัดความพึงพอใจของลูกค้า โดยส่วนแบ่งการตลาดเนี่ยต้องไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการเติบโตของยอดขายไม่น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้บริโภครับรู้แบรนด์และ สินค้า Mix and Match ไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และผู้ผู้บริโภคพอใจหลังการใช้สินค้าไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะ ก็คือ เอ่อ โอเค ขอบคุณค่ะ
โอเค อาจารย์ขอดู Gantt chart หน่อยค่ะ อันนี้มันเป็นแคมเปญแบบ ไอ เอ็ม ซี ไหมคะ มันเป็น ไอ เอ็ม ซี ไหม คือโดโดยเอ่อตอนต้นๆน่ะที่ทำเป็นธีมอะไรนั่นนะคะอ่าสไลด์สามสิบค่ะ โอเค พวกเนี้ยน้องเรียกว่าธีมใช่ไหมคะ Know Me Meet and Match อาจารย์ว่ามันน่าจะเป็นแคมเปญนะคะ แคมเปญเปิดตัว Know Me Meet and Match ถูกไหม แต่ว่าธีมคือคอนเซปต์เนี่ย เราจะใช้คอนเซปต์ที่จะให้เขาเรียกว่า meaning หรือ message ที่จะสื่อออกมาในแคมเปญทุกแคมเปญน่ะ จะใช้คำว่าเอ่อ your best friend meet and match อันเนี้ยก็คือสามารถเป็นธีมได้ แล้วเรากำลังจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นแคมเปญเฟสที่หนึ่ง Know Me Meet and Match หรือว่า Try Me Meet and Match อันเนี้ยกำลังจะสื่อสารว่า Meet and Match คือเพื่อนที่ดีที่สุด เรื่องสุขภาพหรืออะไรอย่างเงี้ย อาจารย์ว่ามันเหมือนเราไม่เข้าใจคอนเซปต์ ไอ เอ็ม ซี อ่ะนะ อันนี้เป็นเฟสเนี่ยคือแคมเปญนะป่ะคะ หรือเป็นธีมเฟส try me meet and match อะไรเนี่ยค่ะ อย่าเงียบค่ะ
ขออนุญาตนะคะ จริงจริงจริงๆมันก็เหมือนแคมเปญนะคะอาจารย์ก็คือเป็นใช้ Try Me Meet and Match Know Me Meet and Match ในกิจกรรมทุกกิจกรรมในเฟสนั้นนะคะอาจารย์
งั้นอาจารย์เรียกว่าเป็นแคมเปญแล้วกันนะ
ได้ค่ะ
งั้นใน Gantt chart น่ะ ลองไป Gantt chart เนี่ย ตัวเองก็ต้องใส่แค่แคมเปญหนึ่ง แคมเปญสอง แคมเปญสาม แต่ว่าปีหนึ่งอ่ะ เรามีสามแคมเปญได้เหรอ อืม
จัดคือทางทีมคิดว่าจะจัดแคมเปญในแต่ละระยะของระยะเฟสเพื่อที่จะดึงดูดลูกค้าค่ะ
คือเวลาเราทำให้คนรู้จักน่ะสามเดือนแรก เราอยากให้คนลอง ลองไปตั้งสี่เดือน โดยที่ไม่ได้หวังผลยอดขาย ไปหวังเอายอดเดือน เอ่อ เซฟ เอาสามหกล้าน อาจารย์ว่ามัน มันไม่ขึ้นอ่ะ มันไม่ทัน ขึ้นไม่ทัน ยอดมันขึ้นไม่ทัน ที่ที่จะทำกันนะก็จะเป็นแคมเปญหนึ่งเดือนอะไร แคมเปญสองแคมเปญสามโดยที่เรา for sure ว่าแคมเปญหนึ่งเนี่ยทำเพื่อให้คนรู้จัก awareness แคมเปญสองก็ยัง awareness แคมเปญสามเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่น เกิดการ มั่นใจในตัว product หรือว่าหรือว่าเกิดคำว่าความรู้หรือ knowledge ในตัว product อย่างเงี้ย แล้วเชื่อมั่นในแบรนด์อ่ะก็จะเป็นแคมเปญสามแคมเปญสี่ ซึ่งระยะนั้นอ่ะเราต้องการให้คนทดสอบทดลอง หลังจากรู้จักแล้วนะคะ เอ่อก็เลยคิดว่า แคมเปญสามแคมเปญเนี่ย ไม่พอไม่พอนะคะ จำได้ไหมที่อาจารย์เอ่อเขียนใน Guide to เอ่อ Marketing Plan อาจารย์เขียนปะ ไม่ได้เขียนหรอ อาจารย์น่าจะมีหรือใน e-book อะค่ะ มีแคมเปญหนึ่งแคมเปญสองแคมเปญสามอะค่ะ ได้ดูใน e-book ที่อาจารย์ส่งให้ไหมคะ ไม่ได้ดูใช่ไหม อ่ะอันนี้ก็เลยอยากจะบอกว่ามันมีความผิดพลาดนิดนึงในแง่ของการบรรจุข้อมูลลงไปในแคมเปญนะคะ แล้วก็มีพิมพ์ผิดอะไรเล็กน้อยๆอย่างเช่นสไลด์ที่พูดถึง storytelling อะค่ะ แรกๆอะ อ่านี่แหละ สไลด์ถัดไป Modern Trade นะคะ ไม่ใช่ Model Trade บรรทัดแรกอะค่ะ แบ่งเป็นช่องทางการจัดจำหน่ายอ่ะนะคะ คือคือแบบต้องให้เคลียร์นิดนึงอะว่าเราเข้าใจคำคำนั้นหรือเปล่า แล้วเวลาเรา present เรา present model trade ก็ไม่ใช่ด้วย ต้องเป็น modern trade เนาะ โอเคค่ะ ก็มีเรื่องของ ไอ เอ็ม ซี ที่ เหมือนจะถูกแต่ว่าต้องการการ rearrange ใหม่ มันจะดีกว่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ เชิญอาจารย์ธีรรัตน์ค่ะ
ค่ะ เริ่มง่วง ตาจะปรือนิดนึงนะคะเอ่อ ตกลงมันใช้ทำอะไรคะเนี่ย ตัว Product เนี่ยอาจจะยังงงอยู่นิดนึง มันเป็นแผ่นยางเพื่อสุขภาพ แล้วเราก็ target ไปที่คนยืนทำงานเนี่ย คือให้เขายืนบนอันนี้ หรือว่าพอเขายืนทำงานมาทั้งวัน ตอนที่กลับบ้านก็เลยให้ไปยืนที่บ้าน หรือให้ให้ใช้ยังไงคะเนี่ย
ยืนในที่ทำงานได้เลยค่ะอาจารย์ เพราะว่าถ้ายืนบนแผ่นเนี้ยค่ะ
ยืน
มันก็จะช่วยให้สามารถแบบยืนทำงานได้ได้แบบปวดขาได้ช้าลงเงี้ยค่ะ
โอเค ก็แปลว่าให้ถอดรองเท้ายืนใช่ไหม อยู่ในที่ทำงาน
ใส่รอง เท้าได้ค่ะ
อยู่บน
เท้าได้ค่ะอาจารย์ก็
ก็นวดใช่ไหมคะ แบบนั้นเนาะ
มันจะเป็นกันเมื่อยค่ะอาจารย์มันก็จะไม่ได้เชิงนวดค่ะแต่มันจะมีคุณลักษณะเพื่อกันเมื่อยค่ะก็คือจะใช้สำหรับคนที่แบบทำงานยืนรีดผ้าหรือว่าเป็นกุ๊กหรือเป็นแคชเชียร์ในห้างอะไรอย่างเงี้ยที่เขาต้องยืนนานๆนะคะ
หรือแม่ค้าไลฟ์สดออนไลน์ค่ะอาจารย์
ใช่ค่ะ
โอเค ยืนทำงานนะคะ แล้วก็ยืนบนนี้ไปเลย น่าจะต้องถอดรองเท้าเพราะต้องใส่รองเท้ามันคงไม่นวดนะคะ ทีนี้ไอ้ตอนเอาไปขายเนี่ย มันก็ขายเป็นขายปลีกสำหรับแต่ละบุคคลเนาะนะคะ อาจารย์ก็เลยเหมือนกับนึกว่าเฮ้ยให้เอาไปยืนที่บ้านมั้งหลังจากทำงานเสร็จแล้วก็ปวดเมื่อยขาเนี่ย ก็ไปยืนแก้เมื่อยนะคะแต่ถ้าขายให้เขาใช้ที่ทำงานเลยเนี่ยนะคะ แต่เข้าบุคคลเข้า person นะนะคะ ทุกอันเลยที่เป็นกลยุทธ์ทั้งหลายเนี่ยเข้า person หมดเลยนะคะเอ่อถ้าเขาเป็นธุรกิจส่วนตัวเมื่อกี้บอกยืนรีดผ้าก็ยังโอเคนะ แต่พอยืนขายของในห้างเนี่ย ให้เขาซื้อเป็นส่วนบุคคลนะ แล้วให้เขาไปยืนที่ทำงานในขณะที่ยืนขายของในห้าง แล้วภาพลักษณ์ห้างล่ะอะไรเงี้ยนะคะ มันก็เลยแบบว่าเฮ้ยคือเหมือนกับ define application อาจารย์ยังว่ามันไม่ชัดนะ ว่าให้เขาไป apply ตอนไหนนะคะ พอไป apply ตอนไหนไม่ชัด ก็ทำให้กลยุทธ์ที่ออกมาเนี่ย มันก็ออกมาเป็นใช้ส่วนบุคคลอย่างเดียวเลยนะตอนนี้นะคะดังนั้นพอใช้ส่วนบุคคลอย่างเดียวเนี่ย target มันก็น่าจะเอ่อเป็นเป็นเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะแทนที่จะว่ายืนทำงานนะ ใช้กรณีคนที่ปวดเมื่อยขาอะไรอย่างนี้น่าจะเหมาะกว่านะคะ มันจะได้ไปว่ากลยุทธ์ต่างๆ จะได้สอดคล้องกับเอ่อ targeting ที่เราจะตั้งไว้นะคะ แล้วก็พยายาม define ตัวเองเป็นเครื่องมือแพทย์ด้วยนะอาจารย์ก็เลยว่า เอ๊ะ ตกลงมันเป็นได้ถึงขนาดเครื่องมือแพทย์เลยหรือเปล่า เพราะตอนแรกเนี่ยก็เห็นมีถึงเรื่องของจุดแข็งเลยนะ บี บี โอ ไอ สนับสนุนเรื่องการผลิตเครื่องมือแพทย์ เราเป็นเครื่องมือแพทย์เลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยว่าอาจารย์ว่ามันไม่ถึงขนาดเครื่องมือแพทย์นะ แต่มันประมาณเอ่อถ้าจะใช้ส่วนบุคคลที่บ้านหลังจากทำงานมาเมื่อยล้าเนี่ยก็ define ให้ชัดตรงนี้นะคะ หรือว่าถ้าจะเข้า บี ทู บี ให้บริษัทเนี่ยทำให้มันสอดคล้องกับภาพลักษณ์ห้างนิดนึงอ่ะถ้าไปยืนในห้างแล้วจะเอานี้ถือส่วนตัวไปวางคนเดียวเนี่ยไม่ไม่น่า work นะคะอ่ะก็เลยเป็นเรื่องของตอนต้นที่เรา define product ของเรามาอย่างไรแล้วขั้นต่อๆไปมันก็จะไปได้สอดคล้องมากขึ้น แต่พอ define แล้วมันแปลงๆไม่รู้ชัดเจนลงไปมันก็เลยตอนท่อนหลังมันอาจจะมีบางส่วนที่มัน mix กันอยู่นะคะเลยไม่ชัดเจน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ งั้นเดี๋ยวขอไปกลุ่มสุดท้ายของเราเลยนะคะ